ผัดเครื่องแกงก่อนครับใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะมาก นี่คือพริกแกงครับ ใส่พริกแกงลงไปผัดผัดให้หอมอร่อย หนึ่ง สักประมาณสี่ช้อนนะครับ สี่ช้อนพูนเลยนะ หนึ่ง สอง สามอ่า ใส่เครื่องให้ ให้ถึงนะครับ ใส่กะปิด้วยครับ ใส่เครื่องผัดเครื่องใส่กะปิ กะปิใส่ประมาณ หนึ่งช้อนครับ หอมเข้มข้น เริ่มหอมแล้วครับตอนนี้เราก็ใส่หมูลงไปครับ ใส่เนื้อหมูกระดูกหมูอ่อนนะครับ กระดูกหมูอ่อน ผัดเลย ตอนนี้เราเร่งไฟขึ้นมาได้เลยครับ จะได้หอมครับ ตรงนี้เราใส่น้ำไปหน่อยครับ ติดกระทะนะครับ ผัด เริ่มสุกแล้วเราก็ใส่น้ำลงไปครับ ใส่น้ำให้ท่วมครับ ใส่น้ำให้ท่วมไปเลยครับ ปรุงรสกัน ช่วงนี้เราจะใส่ข่าลงไปด้วยนะครับใส่ข่า หั่นละเอียดเป็นเส้นก็ได้ครับหรือจะเอาเป็นแว่น แต่ถ้าอยากเคี้ยว ง่ายๆก็หั่น เติมผงปรุงรสเข้าไปหน่อยครับ น้ำตาลนะครับ นิดก็ได้ อืม ช้อนนั่นมัน ติดแล้ว อ่าใส่ปลายช้อนโต๊ะนะ อ่า ที่สำคัญน้ำปลาครับน้ำปลา ใส่น้ำปลาสัก สองช้อนนะครับ สองหรือสามเดี๋ยวเราชิมรสก่อนนะครับชิมรสก่อน น้ำปลานะ อืม ใส่ น้ำปลาอีกนิดครับ น้ำปลาอีกหนึ่งช้อนนะ โอเค เดี๋ยวเราอ่อนไฟไว้สักครู่นะครับ หนึ่งครับ จะได้นุ่มๆอร่อย เช็คดูนุ่มหรือยัง จะได้แล้วครับ น้ำแกงก็สวยแล้ว ต่อไปเราก็จะใส่มะกรูดนะหอมครับ แล้วก็พริก ใส่ลงไปเลยครับ คนอีกนิดนึง เพิ่มกลิ่นหอม เพิ่มสีสัน แค่นี้เราก็ตักเสิร์ฟได้แล้วครับ นี่น่ากินนะครับ ชิ้นไม่ใหญ่มากครับ พอดิบพอดีนะ อืม โอเค ปิดเตาครับ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยครับ สีสันสวยงามครับ น่ารับประทานมากเลยใช่ไหมครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม รับชม กดไลค์กดแชร์นะครับ